จากขอนแก่นเข้าไปทางกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะ
ไปเบิ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เร่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังผิวจราจรนะคะ ถนนหมายเลข 213 สายสมเด็จสกลนคร พร้อมเตรียมรับมือหน้าฝนนี้ค่ะ นายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานการประชุม การป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังผิวจราจร ถนนทางหลวงหมายเลข 213 สายสมเด็จสกลนครค่ะ โดยมีนางสาวประภา เฮงไพบูลย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขต 4 นายตรีรัตน์ หนูแก้วขวัญ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ นางดวงตา พายุพล ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงกาฬสินธุ์นะคะ นายวิชาญ อิทธิฤกษ์มงคล นายอำเภอสมเด็จค่ะ รวมไปถึงผู้นำท้องถิ่น พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประชุมนะคะ เพื่อหาแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังผิวจราจร ถนนทางหลวงหมายเลข 213 สายสมเด็จสกลนครนี่แหละค่ะ บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ จนไปถึงโรงพยาบาลสมเด็จค่ะ ระยะทางราวๆ 100 เมตรนะคะ สองฝั่งนี่ท่วมหมดเลยค่ะ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ก็ได้เน้นย้ำในที่ประชุมในเรื่องการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาน้ำท่วม พร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ เมื่อฝนตกว่ามีน้ำท่วมขังหรือเปล่า และได้เตรียมพร้อมการระบายน้ำ และเตรียมการติดตั้งเครื่องสูบน้ำให้พร้อม หากเกิดเกินขีดความสามารถ ก็ให้ขอรับการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำส่งน้ำระยะไกลเนี่ย จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 6 ขอนแก่น เพื่อสิได้เร่งแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว และขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ เร่งรัดกำหนดแนวทางแก้ไขเร่งด่วนต่อไปค่ะ
ค่ะ ผู้ใดผ่านไปเส้นนั้นก็ระมัดระวังนะคะ คันเกิดฝนตกกะสิมีน้ำขังจักหน่อยนะคะ ให้ค่อยๆ เบิ่งนะคะ
ค่ะ